สวัสดีครับ หายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้อัปเดต คลิปนี้ก็จะมา ชวนเพื่อนๆน้องๆทำอะไรล่ะ ตัวแบ่งหน้าของ Bootstrap นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือเป็น Bootstrap นะครับ Bootstrap ก็ ไม่ขอเกริ่นแล้วกันนะครับ เพราะมีหลายคนมีวิธีที่เขาสอนเบื้องต้นกันอยู่ วันนี้จะมาเน้นที่ เอา หน้าหน้าแบ่งเพจนะครับ ของ Bootstrap นะครับอ่ะเป็นยังไงมาดูกัน เราจะมาใส่ตรง ของโค้ดเรานะครับ อันนี้ก็ดึงมาจาก ฐานข้อมูลนะครับ ข้อมูล อันนี้ผมทำดึงไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างของ Bootstrap นะครับ Bootstrap เนี่ยครับ get bootstrap dot com ก็ขอไปแบบเร็วๆนะครับ ไม่เอาแบบตั้งแต่เบื้องต้นเข้ายังไงมายังไงก็ หลายคนคงจะ พอหาได้นะครับ นี้จะมาตรงเพจนะครับ ตรงเพจ pagination นะครับ อ่านี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแบ่งหน้านะครับ อ่า เราก็จะก๊อปโค้ดเอาตรงนี้นะครับ คือ ผมเองก็ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งจะแก้ได้ก็เขาก็ให้มาอย่างนี้ เขาไม่บอกว่า เขาไม่มีตัวอย่างว่า เออเอาไปใช้กับฐานข้อมูลแล้วมันต้อง ทำอะไรยังไงต่อ มันก็มาแค่นี้ครับ เราก็ไปวาง มันก็ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆ แต่ อ่า ข้อมูลเราก็ต้องคลิกหน้ามันก็ต้องไปข้อมูลก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ แต่อันนี้ มีแต่โค้ดแค่นี้ อ่าจะเอาไปทำอะไรยังไงต่อก็มาดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็ mark เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปคัดลอกนะครับ อ่าผมจะไว้ข้างล่างตรงตรงนี้นะครับ อ่า โค้ดก็มีแค่นี้นะครับ โค้ด อ่า อันนี้ก็เป็นการ loop แสดง นะครับ ก็อยู่ในตารางนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ โค้ด select database เฉยๆนะครับ ก็จะมาไว้ข้างล่าง table ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะวางไว้ ตรงนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ลอง preview ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมา แต่เรายังคลิกอะไรไม่ได้นะครับ เนี่ย อ่า ก็ ก็คือวันนี้เราจะมาทำตรงนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ยังไงดีล่ะ ก็ต้องเขียนโค้ดพวกคำสั่งแบ่งหน้ามันนะครับ โค้ดเขียนไว้ตรงไหนยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้อง รู้ว่ามันมีกี่หน้าก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะมาใส่ตรงคือโค้ดก็ง่ายๆนะครับ จะแสดงตรงไหนผมก็ select เอาตรงนั้นนะครับ อ่า select ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ loop loop ใส่แถวนี้ นี่นะครับ ก็ loop ตรงนี้มา loop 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 ก็จบนะครับ ก็จะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกี่เพจเพจมีกี่อัน ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอ่อเราจะเอา หน้าละ หน้าละกี่รายการ ของผมมันมี ข้อมูลมันมีอยู่แปดรายการนะครับ ผมจะทำเป็นสัก สามหน้านะครับ ก็เอาเป็น หน้าละ หน้าละสามรายการนะครับ ก็ ก็หน้าละสามรายการก็ใส่เข้าไปนะครับ string row นะครับ ตัวแปรเราตั้งขึ้นมา เท่ากับสาม อ่า จะเอาหน้าละสาม แล้วก็ เราก็เลือกดูว่าข้อมูลในในตารางเรามี มีกี่รายการนะครับ ผมจะเก็บไว้ในตัวแปรนี้นะครับ string total data นะครับ ก็เท่ากับ mysql num row ก็หมายถึง อะไร num row ก็หมายถึงนับว่ามีกี่มีกี่แถวก็คือมีกี่รายการนั่นแหละนะครับ ก็นับจากอะไรก็นับจาก mysql q query อ่าแล้วก็คำสั่ง อ่าเราก็จะ query จากอะไร ก็จากฐานข้อมูลเรานะครับ ชื่อตารางเรา เนี่ย ฐานข้อมูลชื่อ product นะครับ มันก็จะต้องได้มาแปดนะครับ ก็ select นะครับ select down from product แค่นั้นแหละครับ เราได้จำนวนข้อมูลทั้งหมดมาแล้ว เราก็ก็มาทำ เนี่ยนะครับ เราก็มา เอามาหาร สมมติมันได้แปดมา เราก็มาหารสาม เราก็จะได้จำนวนหน้าทั้งหมดนะครับอ่ะ ก็ผมจะเก็บไว้ใน string total total page ก็คือมีกี่หน้านะครับ เท่ากับ อ่า ก็เท่ากับ string total data หารด้วย string row นะครับ อ่า มีกี่หน้าก็คือตรงนี้นะครับ กี่หน้า อ่า เพื่อให้เห็นภาพ เราก็ echo ดูนะครับ echo echo ตัวแปร อ่า echo ตัวแปรสองตัวแปรนี้นะครับ ว่ามันได้ค่าตามที่เราต้องการหรือเปล่า อ่า อ่า ได้มาแปดนะครับ string total data ก็ได้มาแปดก็ถูกต้อง แต่ string page มันได้มา สองจุดหก นะครับ มันไม่ใช่สามนะครับ อ่า เราก็ต้องหาฟังก์ชันแบบที่มันหารแล้วปัดเศษนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน ceil ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ ก็ฟังก์ชันนี้แหละครับ อ่า เอามาคุมมันซะ แล้วก็ refresh ดูใหม่นะครับ จาก สองจุดหก มันต้องเป็นสามหน้านะครับ อ่า โอเคนะครับ เราได้มาสามหน้าแล้วนะครับ พอได้ total page มาแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะเอามาลูปใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ใส่นี้เลยนะครับ ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวงง ใช้ for นะครับ for string i เท่ากับหนึ่งอ่ากับ string i น้อยกว่าเท่ากับ string page string i บวกบวกก็เพิ่มค่าไปทีละอัน อ่า ก็มาปิดฟังก์ชัน for เราตรงนี้ ตรงนี้เราก็ลบออกนะครับ ตรงนี้เราก็ echo string i ไปเลยนะครับ ดูว่ามันจะได้ไหมอ่าผมไม่ได้ใช้ work echo นะครับ ไม่รู้ไปเจอมาจากไหน มันใช้เครื่องหมายเท่ากับ มันก็เหมือน ก็คือหมายถึง echo ประมาณนั้นนะครับทำให้มันแสดงผลอ่ะ string i เริ่มเริ่มที่หนึ่งนะครับ รอบแรกก็จะเป็นหนึ่งจนจนว่า string i มันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็พอมันมากกว่าที่มันก็จะหลุดหลุดออกจาก for ของเราไปนะครับ แต่ละรอบก็จะบวกไปหนึ่งแล้วก็จะมาแสดงตรงนี้อ่ะเซฟแล้วนะครับ เราต้องได้สามหน้านะครับ โอเค โอเคนะครับ ได้สามหน้าแล้ว อ่า ทีนี้ ทีนี้ไปต่อยังไง อ่า ตอนนี้มันยังไม่แบ่งหน้าให้เรานะครับ เราก็ต้อง ตอนนี้มันยังมาหมดอยู่ เราก็จะมาเพิ่มโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผม ผมขอลบออกเลยนะ แล้วนะครับ เพิ่มโค้ด start start ก็หมายถึงเราต้องมาใส่คำสั่งตรง select นี่นะครับ start อ่ะ string start นะครับ string s t a r t string start เท่ากับ ก็เอา string page นะครับ ไปคูณกับ จำนวน row นะครับ ถ้ารอบแรกมันได้เป็น เป็นศูนย์ อะไรเงี้ย ศูนย์คูณสามมันก็จะได้ศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับ คือผมอธิบายยังไงล่ะ ก็เงื่อนไข limit นะครับ สมมุติ เราจะใส่ limit นะครับ ในการแบ่งหน้าเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ limit string start แล้วก็ เอาทีละสามรายการ สมมุติรอบแรก มันก็จะจะต้องเป็นศูนย์นะครับ ตรง string start ค่ามันต้องเป็นศูนย์ เพราะว่าศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์นะครับ รอบที่สอง มันเป็นหน้าหนึ่ง สมมุติหน้าหนึ่ง string page เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณสามก็จะได้สาม มันก็จะเริ่มตัวที่ เลือกข้อมูลตัวที่สาม ไปอีกสามตัว อ่า ถ้าเป็นหน้า หน้าสองก็จะเป็น สอง สามเป็นหกก็จะตัวข้อมูลจากตัวที่หกไปถึงตัวที่ คือไปอีกสามตัวอะไรเงี้ยนะครับ คืออธิบายยังไงล่ะ <laughs> ผมก็ไม่ ค่อยถนัดอธิบายนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อ่า string start เท่ากับ string อ่า string page เราก็ต้อง ต้องลบก่อนนะครับ ถึงจะคูณได้ เพราะว่า ยังไงล่ะ เดี๋ยวผมลองเอา string page คูณนี้ไปเลย string page คูณด้วย string row นะครับ อ่า ตอนเข้ามาตอนแรกหน้าของเรามันก็จะเป็นค่าว่างอยู่นะครับ อ่ะ ให้มาลองดูสิ อ่า ตอนแรกหน้าแรกมันเป็นค่าว่างมันต้องเป็นศูนย์นะครับศูนย์คูณอะไรศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์นะครับ มันต้องได้ข้อมูลที่หนึ่งถึงข้อมูลที่สามมา ก็คือหนึ่งถึงสามนี้นะครับ ลอง refresh ดู อ่านะครับ มาแล้วนะครับ แบ่งหน้า อ่า มันมีแปดรายการมันก็ต้องมีสามหน้านะครับ อ่า string page ตอนนี้ยังคลิกไม่ได้นะครับ เราก็มาเขียนโค้ดให้มันนะครับ ส่งค่าไปหน้าไหน นี่นะครับ product สอง php ก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรง herb นี่นะครับ เราก็พิมพ์ เราจะส่งไปหน้านี้นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อไฟล์นี้ product สอง dot php ส่ง string page ไป string page มีค่าเท่ากับ ค่าเท่ากับ string i นี่นะครับ อ่า อ่ะ แค่นี้ล่ะ จบ เนี่ยนะครับ อ่า ชี้ดูตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นอันนี้หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสามนะครับ ลองคลิกดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผม echo echo ตัวแปร เอส คิว แอล นี้ให้ดูครับว่ามันมีค่าอะไร อ่า นี่ limit อันนี้หน้าแรก ศูนย์ สาม นะครับ เลือกตัวที่ศูนย์ ข้อมูลที่ศูนย์มาสามตัว อันนี้หน้าสอง หน้าสองมันเด้งไป ไปหกเลยนะครับ ที่จริงมันต้อง มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม คือเนี่ยครับ มัน มันต้อง string page เรามันค่ามันเพี้ยนนะครับ เราต้อง รอบแรก เนี่ยนะครับ มันต้องใส่ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ลบหนึ่งไปก่อนนะครับ มาลองดูใหม่นะครับ อ๋อ เนี่ยนะครับ นี่ มันต้องได้สามหน้าอย่างนี้นะครับ อ่า ทีแรก เรา string page ยังไม่มีค่านะครับ เราต้องใส่ค่าให้มัน ถ้ามันเป็นศูนย์มาศูนย์ลบหนึ่งมันก็จะได้ ติดลบนะครับ เราก็ใส่ให้ if string page string page เท่ากับ อ่าอะไรดีล่ะ string page เท่ากับ ช่องว่าง ก็ให้ string เท่ากับหนึ่ง อ่าอย่างนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้ที่ผมลบ string page ออกมันก็จะ error ใช่ไหมครับ ถ้าเราลบที่นี้ อ่า มันก็จะแสดงได้ อันนี้อยู่หน้าหนึ่ง อ่า ก็จะได้ศูนย์ไปสามนะครับ หน้าสอง อ่าสามไปสาม ห้าสามหกไปสามโอเคนะครับ ตอนนี้ก็แบ่ง แบ่งหน้าได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค แล้ว ต่อไปยังไง มันก็จะมีอีก default ตรง เนี่ยครับ เหมือนเขานะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย มาทำตรงนี้ต่อเลยนะครับ ก็ class active นะครับ เนี่ย active ก็ถ้าหน้า เดี๋ยวให้มัน set default นะครับ ผมก็จะมาเขียนโค้ดใส่ตรงนี้นะครับ ของเขาใส่ตรงไหน ก็ดูนะครับ ใส่ใน ใน li นะครับ เราก็มาใส่ li นะครับ ตรงนี้ li อ่า ผมก็จะใส่คำสั่ง php ตรงนี้เลย if string page เท่ากับ string i echo ไอ้ที่ก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ผมจะ ครอบมันด้วยเครื่องหมายฟันเดี่ยวนะครับ เพราะว่าข้างในมันมีเครื่องหมายฟันคู่อยู่แล้ว อ่ะก็มาลองดูนะครับ โค้ดแค่นี้มันจะได้เลยหรือเปล่า อ่าโอเคนะครับ default อยู่ที่หน้าสองนะครับ นี่ default อยู่ที่หน้าแรก default อยู่ที่หน้าสามนะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วตรงนี้มันมีอีก disable นะครับเนี่ยครับ ถ้ามันอยู่ข้อมูลแรกแล้ว ตรงนี้มันต้องต้อง ไม่ให้คลิกนะครับ ก็คือตรง class class นี้นะครับ class disable นี้นะครับ ผมก็จะก๊อปเอานะครับ อ่า disable ก็คืออยู่ใน ไอเป็นไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เป็นอยู่ใน ปุ่มแรกของมันนะครับ ก็คือตัวนี้ เราก็มาใส่ li ไว้ในตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ผมขี้เกียจพิมพ์ผมก็ก๊อปอันนี้เลยนะครับ ลากมา วาง กด Ctrl นะครับ ถ้าลากเฉยๆไปปล่อยก็ไม่มี มันก็จะไปทั้งยวงนะครับ ถ้ากด Ctrl ไว้ก็เป็นการ Copy นะครับ อันนี้ก็ถ้า string page มัน เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ น้อยสุด echo อันนี้ผมก๊อปมาแล้วนะครับ class disable อ่า ลอง refresh ดู ตอนนี้มันยังคลิกได้อยู่นะครับ refresh อ่ามันก็ยัง อ๋อ มันอยู่หน้าสอง เราต้องคลิกมาหน้าหนึ่งก่อน อ่า นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะไม่ให้เราคลิกนะครับ เช่นเดียวกัน ไอ้ตรง ตรงหน้าสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ไว้ในช่อง li นะครับ ถ้า string page เท่ากับ ก็คือจำนวนหน้า หน้าสูงสุดของมันนะครับ total page นะครับ ผมก็จะก๊อปมาเลยนะครับ ถ้า string page เท่ากับ string total page ก็ให้มัน disable ไว้นะครับ อ่า ตอนนี้ อันนี้ disable นะครับ หน้าสองก็จะ enable ให้คลิกได้ทั้งหมดนะครับ หน้าหน้าสาม อ่า ตอนนี้ก็ disable นะครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้ว แล้วถ้ามันอยู่หน้าสามเราคลิกอันนี้ย้อนกลับ จะยังไง เนี่ยครับ ตอนนี้เรายังไม่เขียนโค้ดให้มัน มันก็เลยยังไม่ไปนะครับ อ่า เรามาเขียนใส่ให้ปุ่มตรงนี้นะครับ ทีนี้ ก็ a href เหมือนกันนะครับ ส่งไปไหน ผมก็ก๊อปเอานี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ อ่า คลิกย้อนกลับมันก็จะเท่ากับ string page string i เท่ากับ string i อ่า ยังไงล่ะ เอ่อ เนี่ยนะครับ นึกไม่ออกนะครับ เราจะเอา string page มา เท่ากับ string page ลบหนึ่งอ่าเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับ string string page ลบหนึ่ง สมมติ string page มันส่งมาหนึ่ง อ่าส่งมาสอง string page เท่ากับสองมันก็เป็นสองลบหนึ่งก็จะเป็น หน้าหนึ่งอ่ะลองดูนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่หน้าสาม อ่าตรงนี้ string page ตรงนี้มันเป็นหน้าสองแล้วนะครับ แล้วก็คลิกทีหนึ่งมันก็ต้องย้อนกลับมาหน้าสองนะครับ อ่าเห็นไหมครับคลิกอีกทีหนึ่งก็ต้องย้อนกลับมาหน้าหนึ่ง หน้านี้นะครับ โอเค ถูกต้องนะครับแล้วก็ปุ่มปุ่มปุ่มคลิกขึ้น ปุ่มหน้าถัดไปก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ก๊อปครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา วางไปเมื่อกี้ลบหนึ่งอันนี้ก็เป็นบวกหนึ่ง save นะครับแล้วก็มาลอง test อ่า คลิกโอเค หน้าสามหน้าสองหน้าหนึ่ง แล้วก็ disable ไว้แล้ว อ่าโอเคนะครับ การแบ่งหน้า จาก อ่าเดี๋ยวนะครับลองคลิก อ่ามีหน้าศูนย์ด้วยนะครับ หน้าที่ศูนย์ก็มีนะครับ นี่นะครับบั๊กมัน เราก็ต้อง มันมันขึ้นขึ้นเครื่องหมายแบบนี้จริงแต่เราสามารถคลิกได้ พอคลิกได้มันก็จะเป็นหน้าสี่ ทำให้ error นะครับ อ่าเราก็จะมา เนี่ยนะครับแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ ด้วยการทำยังไง ก็มาดูตรง string page ครับ ก็ถ้ามันน้อยกว่า ถ้าเพจมันน้อยกว่าหนึ่ง ก็ให้มันเท่ากับหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับไม่ได้สิต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ให้มันเป็นหนึ่ง อ่าถ้ามันน้อยกว่า ถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งมันต้องเป็นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะลองดูนะครับ ถ้าผมคลิกไปอีกทีหนึ่ง มันก็ต้องข้อมูลก็ต้องอยู่หน้าเดิมนะครับ อ่าเป็นศูนย์ แต่ข้อมูลเรายังอยู่หน้าเดิม อ่าโอเคนะครับ ตรงกันข้ามกับอันนี้ อันนี้เป็นเพจที่สามคลิกไปอีกทีเพจที่สี่อ่า error เลยนะครับ อ่า เช่นเดียวกันครับ เราก็ มา if ให้มันอีกทีนึง อันนี้กรณีมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ แล้วเราก็มา if กรณีที่มันมากกว่า ก็ถ้า string page total page เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเช็ค total page เราต้องเอามาเอา if มาใส่ตรงนี้นะครับ if string page string page มันมากกว่าหรือเท่ากับ string total page ก็คือของเรามีสามหน้านะครับ ถ้ามันมากกว่าสามใช่ไหมครับ ถ้ามันมากกว่าสามเราก็ให้มัน string page มันเท่ากับ string total page ก็คือเท่ากับสามอ่า อันนี้ถ้าน้อยกว่าหนึ่งก็คือเป็นศูนย์อะไรเงี้ย ก็ให้มันเป็นหนึ่งเช่นเดียวกัน ถ้าถ้า string page มันมากกว่าหน้าทั้งหมดของเรา ก็คือของเรามันมีสามหน้านะครับ ถ้า string page มันมากกว่าสามก็คือเป็นสี่ก็ให้ string page มันเท่ากับสามอ่านะครับ ลักไก่เอาอย่างนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับ คลิกอีกที ข้อมูลตรงนี้ต้องอยู่นะครับ อ่านะครับ เพจเป็นสี่แต่เราบังคับให้มันถ้าเท่ากับถ้ามากกว่าอะไรล่ะ ถ้ามากกว่าสามก็ให้มันเป็นสามอ่า ถ้ามันเป็นสี่ก็ย้อนกลับมาเป็นสามนะครับ ก็อ่าครับ คลิกไปเลยครับ ไม่มีบั๊กอ่า โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการแบ่งหน้าจาก Bootstrap นะครับ ส่วนลูกเล่นอย่างอื่นก็ไปหาดูเอาเองนะครับ อันนี้ก็คลิปเหมือนจะจะยาวไปแล้วนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่เข้าใจก็มาลอง stop แล้วก็ stop วิดีโอแล้วก็ดูนะครับ ว่าเขียนโค้ดว่ายังไง ก็มีตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาอ่าไม่กี่บรรทัดนะครับ แล้วก็มีตรงตรงนี้นะครับที่แทรกพวก PHP เข้าไปเนี่ยนะครับอ่ะก็คลิปนี้ก็สมควรนะครับ แก่เวลาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม คงมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ